ทีเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ จตุพรพรหมพันธ์ครับพี่น้องครับ ขอเสียงดังๆครับพี่น้องครับ นี่คือผู้ถือธงนำชูธงนำปกป้องระบอบประชาธิปไตยในเวทีนปชเพื่อคนไทยปกป้องระบอบประชาธิปไตย ขอเสียงแฟนจตุพรพรหมพันธ์และแฟนรัฐมนตรีณัฐวุฒิใสเกลือดังๆครับพี่น้องครับ ส่งเสียงเจ้าของประเทศเสียงมหาประชาชนคนภาคอีสาน ให้ดัง สนั่นเลื่อนลั่นพื้นปฏิพีที่ทุ่งศรีเมือง อุดรธานีครับพี่น้องครับ ประธานนปชครับอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ครับพี่น้องครับ และช่วงนี้ครับจะเรียนเชิญอาจารย์ธิดาครับ เรียนเชิญอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์พบกับพี่น้องครับเรียนเชิญครับ
เอาละค่ะสวัสดีพี่น้องอุดรและพี่น้องอีสานทั้งหลาย วันนี้เป็นการพบที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อสองวันก่อนเราไปที่ขอนแก่น แต่วันนี้เราก็ต้องมาที่อีสานอีกครั้งหนึ่งเพราะพี่น้องอีสาน เป็นกำลังหลักของคนเสื้อแดงมหามหาศาลต้องมาคารวะพี่น้องถึงที่ค่ะ เพราะฉะนั้นแกนนำเสื้อแดงแกนนำนปช ก็เลยต้องเดินทางมาเพื่อพบปะและคารวะพี่น้องด้วยหัวใจที่ซาบซึ้งในการต่อสู้ตลอดมาค่ะ เราไม่รู้ว่าตอนนี้ ที่ ราชดำเนินมีคนเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ ถ้ากล้องเนี่ย ดูออกไป เชื่อว่าน่าจะมากกว่าราชดำเนินแน่นอนค่ะ วันนี้ก็คงจะไม่ต้องพูดยาว นะคะเพราะว่า มิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะประเดี๋ยวจตุพรกับณัฐวุฒิก็จะดึกเกินไป แต่ว่า พี่น้อง นี่ถามจริงๆ สิบเก้า ยี่สิบไปกรุงเทพ ไปราชมังคลาไปไหม ไปหมดนี่เลยไหม ไม่พอต้องชวนคนไปอีกใช่ไหม เพื่อยืนยันว่า อำนาจการแก้รัฐธรรมนูญเป็นของรัฐสภาเท่านั้น เห็นด้วยหรือเปล่าพี่น้อง พี่น้อง ดังที่เราได้รู้กันว่าณบัดนี้เป็นเวลาสำคัญยิ่ง เป็นเวลาสำคัญวันนี้จะพูดประเด็นสั้นๆตรงที่ว่า พวกเขาได้เตรียมการหลายระดับ ดาบหนึ่งก็คือใช้องค์กรอิสระ และก็ใช้ตุลาการรัฐธรรมนูญ ในการวินิจฉัย ถอดถอน และยุบพรรค แต่ว่า นอกจากนี้แล้ว นอกจากองค์กรอิสระและนอกจากศาลรัฐธรรมนูญแล้ว สิ่งที่เขาพยายามทำ เพื่อสร้างความชอบธรรม ก็คือ จัดให้มีมวลชนขนาดใหญ่ แล้วเรียกตัวเองว่าเป็นประชาชน พยายามจะตั้งสิ่งที่เรียกว่าศาลประชาชนเพื่อพิพากษารัฐบาลนี้ และพิพากษาตระกูลชินวัตร อีกส่วนหนึ่ง ก็ขอสภาประชาชน คำถามว่า ประชาชนที่ราชดำเนิน สามารถเป็นตัวแทน ของประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศได้หรือไม่พี่น้อง ดังๆ ไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้น พวกเขาเข้าใจผิดเหมือนดังที่เป็นเหตุการณ์ก่อนมีการรัฐประหาร มีการทำมวลชนแล้วเขาเรียกตัวเองว่าประชาชน จะบอกให้ว่าประชาชนที่แท้จริง คือคนส่วนใหญ่ คือมวลชนพื้นฐาน และก็เป็นชาวไร่ชาวนาและส่วนใหญ่ของประเทศประชาชนส่วนใหญ่ เป็นตัวแทนส่วนหนึ่งอยู่ที่นี่ที่อุดรนี่แหละที่โชว์ตัว ที่ราชดำเนิน เป็นคนชั้นกลางเป็นปัญญาชนหน้านวลนวล เราก็ถือว่าเขาเป็นประชาชน เราไม่ได้ตัดเขาทิ้ง แต่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้น จะมาตั้งตัวเป็นศาลประชาชน ได้หรือเปล่าพี่น้อง ประชาชนตัวจริงได้เลือก รัฐบาลชุดนี้เข้าไป ได้เลือกสสอยู่ในสภา แต่ประชาชนจำนวนหนึ่ง ต่อให้คุณมาเต็มราชดำเนิน คุณจะมาล้มตัวแทนที่เขาเลือก สามสิบ สี่สิบ ล้านคนในประเทศไทยได้หรือเปล่า ดังๆแล้ว ถ้าจะใช้อำนาจนอกระบบ มาจัดการสส และรัฐบาลที่เขามาจากการเลือกตั้ง ทั้งหมดเนี่ยจากคนหกสิบกว่าล้าน แล้ว เป็นคนที่มีสิทธิ์ออกเสียงสี่สิบกว่าล้าน คนมาออกเสียงจริงเกือบสี่สิบล้าน คนสี่สิบล้านคนกับคนสามหมื่นคนที่ราชดำเนินเทียบกันได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ความชอบธรรม โดยการอ้างมวลชนที่ถนนราชดำเนินจึงเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง และนี่ในโลกเขาก็ต้องรู้ ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ถ้าจะให้เขาไปสสก็เช่นกันต้องไปตามระบบและระบอบประชาธิปไตยใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้น ความชอบธรรม ที่พรรคประชาธิปัตย์พยายามพูดกันนั้นมันไม่จริง และมันทำไม่ได้ ในทางการเมือง ความถูกต้องชอบธรรมนั้นสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นคุณจะขนมาอีกสามร้อยคันสี่ร้อยคันอย่างไรเสียมันไม่มีทางเท่ากับคนสี่สิบล้านคนได้เลย เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะปกป้องว่าคุณทำไม่ได้ เท่ากับเราปกป้องระบอบประชาธิปไตย แล้วใครชอบธรรม ฟังเราชอบธรรมมากกว่าเพราะฉะนั้น ควรจะสู้หรือเปล่าพี่น้อง เพราะสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งถูกต้องใช่หรือเปล่า นี่จึงเป็นเรื่องที่ว่า เขาพยายามสร้างความชอบธรรมเอาคนมาราชดำเนินจำนวนหนึ่งแล้วบอกว่าประชาชนส่วนนี้ไม่ต้องการรัฐบาลชุดนี้ รับรองว่าในทั่วโลกไม่มีใครรับได้ อีกอย่างหนึ่ง ขณะนี้มีความ เผยแพร่ความเชื่อกันว่า รัฐบาลนี้ครอบงำสองอำนาจ นั่นก็คืออำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหาร ถามหน่อยว่า ประเทศที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศอังกฤษเป็นต้น เขาก็ทำแบบนี้ไม่เห็นจะต้องมีการทำรัฐประหาร และประเทศเขาก็มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข คุณดูเขาสิว่าพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งเขาก็ ซาวเสียงและได้เป็นนายกรัฐมนตรีในโลกนี้เขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นเลยค่ะ มีประเทศไทยประเทศเดียวที่มันอยากจะออกแบบใหม่ ออกแบบใหม่ก็คืออำนาจนิติบัญญัติก็มีส่วนหนึ่งระบอบอำมาตย์แต่งตั้งมา ผู้แทนราษฎรเลือกไปจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ต้องการให้ผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่วุฒิสมาชิกมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด คำถามว่าถ้ามันจะไม่ถูกต้องถ้ามันจะไม่เป็นประชาธิปไตย ก็วุฒิสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งนั้นมีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สี่สิบ คนไทยเลือกมาตลอดคำถามว่าแล้วมันเป็นกบฏตรงไหน ตรงข้ามที่อยู่ กลางราชดำเนินที่กำลังเรียกร้องตั้งศาลประชาชนล้มรัฐบาลนี่แหละกบฏชัดๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้น สุเทพเทือกสุบรรณ จำลองศรีเมือง สนธิลิ้มทองกุล คุณฟังไว้ให้ดี พวกคุณและม็อบของคุณไม่ใช่ตัวแทนประชาชนไทย เพราะฉะนั้นอย่าบังอาจใช้นามประชาชนไทยมาจัดการรัฐบาลชุดนี้เพราะสิ่งที่คุณทำก็คือกบฏแน่นอนค่ะ และไม่ต้องพูดว่า จะมีกำลังนอกระบบอื่นๆมาจัดการ เพราะนั้นพี่น้อง เราต่อสู้และได้รับชัยชนะ เราไม่ได้ต่อสู้ทางการทหาร เราต่อสู้ทางการเมือง แต่รัฐบาลนี้ ขอโทษค่ะ ต้องพูดใหม่รัฐบาลคือพูดตอนเป็น เป็นที่เรายังไม่ชนะจนชินนะรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็มาปราบปราม เขาใช้การทหาร มาจัดการเราแต่ทางการเมืองพ่ายแพ้ และมาถึงตอนนี้ยังไม่เคยมีม็อบมากขนาดนี้ ก็เลยคิดเอาว่า พวกตัวเองนั้นกำลังอยู่ในชัยชนะทางการเมือง ขอโทษ ที่มากับคุณนั้นเป็นคนส่วนน้อยเท่านั้น เป็นตัวแทนชนชั้นกลางชนชั้นสูงจำนวนหนึ่ง แต่รากหญ้า คนส่วนใหญ่อีกยี่สิบกว่าล้านคน ต้องการประชาธิปไตยเขาต้องการอำนาจอยู่ในมือของเขา เขาต้องการรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราจำเป็นที่ต้องรวบรวมพลังและเป็นการต่อสู้ครั้งใหม่ ดังที่ได้พูดเมื่อวานนี้ว่าเราอาจจะเสียใจที่หลายอย่างยังไม่บรรลุ เรายังเพื่อนเอาเพื่อนออกจากคุกไม่ได้ทั้งหมด เรายังมีคดีความมากมายรวมทั้งแกนนำ คดีความเต็มไปหมด อาจจะถูกถอนประกันเมื่อไหร่ก็ได้ เรายังมีเรื่องมากมายที่ไม่ได้ทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ และนี่คือสิ่งที่เขาไม่ให้ทำ และนี่จึงเป็นช่วงระยะเวลาแห่งการต่อสู้ระหว่างสองระบอบที่กำลังเข้มข้นเป็นอย่างยิ่งเพราะประชาชนได้มายืนอยู่เบื้องหน้าในการต่อสู้ครั้งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากส่งสาร ไปถึงปัญญาชนชนชั้นกลางที่ไปร่วมกับสุเทพเทือกสุบรรณ ไปร่วมกับกลุ่มของจำลองศรีเมืองและรวมทั้งเครือข่ายนักเรียนอาชีวะนักศึกษาทั้งหลายว่า ขอให้พวกท่าน ทบทวนใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพทย์ชนบท ที่บอกว่าจะไป บุกบ้านนายกรัฐมนตรีในวันที่ยี่สิบ อาจารย์ธิดารู้จัก ตั้งแต่หัวหน้าใหญ่ของแพทย์ชนบทมาเป็นลำดับ ขอส่ง ความคิดเห็นไปยังพวกท่านว่าเสียดาย พวกท่านเป็นกำลังสำคัญ เป็นคนที่ควรจะเป็นอุดมคติแล้วคนอื่นใช้เป็นแบบอย่าง แต่ว่าถ้าท่านทำเช่นนี้ ประวัติศาสตร์ดีงามของคำว่าแพทย์ชนบทก็จบกันในวันที่ยี่สิบเช่นกัน เพราะสิ่งที่คุณทำ คุณอ้างเหตุผลในเรื่องระบบการแพทย์ ที่ไม่พอใจ ในการทำงานในกระทรวงสาธารณสุข แต่ขอโทษ ขณะนี้ประชาชนเขากำลังพูดเรื่องระบอบประชาธิปไตยไม่มีใครพูดเรื่องผลประโยชน์ของกลุ่มคน คุณต้องอายชาวนาชาวไร่บ้าง ชาวนาชาวไร่คนเสื้อแดงที่มาไม่ได้มาประท้วงเพื่อขอเรียกร้องเงิน ไม่พูดแม้กระทั่งผลประโยชน์เรื่องอื่น พูดอย่างเดียวประชาธิปไตยและความยุติธรรม พวกท่านเป็นหมอ เป็นหมอชนบทที่มีเกียรติภูมิสูงยิ่ง ท่านลองคิดเปรียบเทียบดูว่า ภารกิจที่ท่านจะทำนั้นเมื่อเทียบกับภารกิจพี่น้องเสื้อแดงใครยิ่งใหญ่กว่าใครคะ แล้วดังที่บอกว่าสหภาพแรงงานทั้งหลายที่ไปร่วม พวกท่าน ก็ต้องมาเปรียบเทียบกับชาวนาชาวไร่ พวกท่านประท้วงเรื่องแปรรูป คำถามว่า นั่นเป็นเพราะเรื่องอะไรเรื่องของกลุ่มของตัวเองเช่นกันใช่หรือเปล่า เพราะท่านต้องการความมั่นคงในชีวิต แต่ในขณะที่พี่น้องทั่วประเทศไทยไม่มีความมั่นคงในวิถีชีวิตทั้งประเทศเขาเรียกร้องเพื่อคนทั้งประเทศไม่ใช่คนกลุ่มเดียว ท่านอายเขาบ้างไหม รวมทั้งนักเรียนอาชีวะ ทั้งสองกลุ่มนี้รู้หรือเปล่าว่าพรรค ที่เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ในการแปรรูปเนี่ย พรรคที่เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ในการแปรรูปรัฐวิสาหกิจเอาอย่างมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ ใช้วิธีคิด เศรษฐกิจแบบเสรีนิยมใหม่เอาการตลาดเป็นหลักทำตาม ไอ เอ็ม เอฟ จนเกินเลยด้วยซ้ำก็คือพรรคประชาธิปัตย์นั่นเอง รวมทั้งนักเรียนอาชีวะ ถ้าไม่ใช่พรรคไทยรักไทย ถ้าไม่ใช่ คณะรัฐมนตรีในเวลานั้นโดยเฉพาะรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการที่ช่วยแก้ไขนักเรียนอาชีวะก็ถูกตัดตอนโดยพรรคประชาธิปัตย์แทบไม่เหลือซากแล้ว เพราะฉะนั้น พี่น้องที่จะไปร่วมกับ พรรคประชาธิปัตย์และกลุ่มต่างๆในการโค่นรัฐบาลชุดนี้คิดให้ดี นักศึกษามหาวิทยาลัย สมัยอภิสิทธิ์ท่านได้เงินเดือนปริญญาตรี แปดพัน กว่าแล้วตอนนี้ได้ หมื่นห้าพัน แล้วท่านยังจะไปเชียร์พวกเขาเหรอ อยู่กับเขาก็ แปดพัน กว่า ได้ หมื่นห้าพัน พอมีโครงการ รถยนต์คันแรกมันก็อ้างว่ามีรถคันแรกแล้วจะทำให้รถล้นประเทศทั้งทั้งที่พวกมันมีรถคนละหลายสิบคัน พรรคแบบนี้เหรอที่น่าไปหนุน แล้วพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ค่าแรงสามร้อยบาทพี่น้องได้ทุกวันแต่ที่ไปตอนนี้เนี่ยเขาจ้างวันละสามร้อยบาทก็จะได้สักกี่วันเพราะฉะนั้นคนทั้งหลายที่จะไปร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์คิดเสียใหม่คิดให้ดีว่าท่านจะอยู่กับพวกล้าหลังเห็นแก่ตัวไม่มีความสามารถหรือจะเลือกอยู่ข้างประชาชนที่กว้างใหญ่ไพศาลให้ถอนตัวออกมาให้หมด แล้ว องค์กรอิสระ หรือแม้กระทั่งตุลาการ นี่ก็จะเป็นประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่า ท่านจะเลือก ที่จะอยู่ โดยมีจุดยืนอยู่ที่คนส่วนน้อย ที่ปกครองประเทศมาช้านาน แล้วไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชน หรือท่านจะกลับใจมองเห็นหัวประชาชนอีกหกสิบล้านคนแล้วเลือกมายืนอยู่ข้างเดียวกับประชาชนอยู่ที่ท่านเอง ก็ นี่เป็นการส่งสาร ที่เตือนเพราะประชาชนนั้นไม่มีทางเลือกอื่น มีทางเดียวก็คือ ถ้าเราไม่ต่อสู้ชีวิตที่ดีกว่าของเราของลูกหลานก็มีเกิดขึ้นไม่ได้เราเหลือทางเดียวคือสู้ เพราะฉะนั้น ในศึกครั้งนี้จึงขอ เรียกร้องพี่น้องต่อไปว่า เราอาจจะต้องใช้เวลาอีกจำนวนหนึ่งและมีความทุกข์ยากพี่น้องพร้อมจะสามัคคีร่วมต่อสู้ในการต่อสู้รอบใหม่หรือเปล่าคะ ไปด้วยกัน ราชมังคลา เอาสักสามแสนอย่างน้อย พบกันวันที่สิบเก้ากรุงเทพมหานครค่ะขอบคุณค่ะ